งโดยเฉพาะการวางตัวบรรดาเหล่าผู้นำเหล่าทัพคนใหม่ว่าในท้ายที่สุดแล้วจะมีการจัดสรรให้เบ็ดเสร็จก่อนที่รัฐบาลใหม่จะเข้ามาบริหารประเทศหรือไม่และเมื่อวานนี้เมื่อมีการประชุมสภากลาโหมและท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันยังคงรักษาการในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามจะถามเรื่องนี้ครับซึ่งท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกนะครับว่าเรื่องของการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพเนี่ยยังไม่ได้มีการคุยกันในสภากลาโหมเมื่อวานนี้ทุกอย่างเป็นธรรมเนียมมันเป็นระเบียบอยู่แล้วเมื่อถึงเวลาสมควรเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีกทีซึ่งช่วงนี้เหล่าทัพต้องเตรียมตัวดำเนินการปรับย้ายภายในขึ้นมาแล้วค่อยนำมาเสนอในคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารของกระทรวงกลาโหมอีกครั้งซึ่งเห็นว่ายังพอมีเวลาอยู่แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการก็สามารถดำเนินการได้เพราะทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมาย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าการเปลี่ยนผบ.เหล่าทัพในระหว่างที่กำลังจะมีการปรับเปลี่ยนรัฐบาลอยู่ด้วยจะทำอย่างไรให้เกิดความราบรื่นพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามนี้ครับแต่ย้อนถามกลับมาว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนผู้สื่อข่าวก็เลยอธิบายว่าเกี่ยวสิก็ผบ.เหล่าทัพยังไงก็ต้องทำงานกับรัฐบาลใหม่จะได้ทำงานด้วยกันได้ไงพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็ต้องไปได้ด้วยกันได้อยู่แล้วพร้อมระบุว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามแต่แต่รัฐบาลเป็นผู้บริหารทั้งหมดไม่ว่าจะฝ่ายความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมดังนั้นกองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของตนหรือใครจะมาเป็นก็ตามท่านนายกบอกว่าขอให้มั่นใจว่ากระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงหนึ่งในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลรัฐบาลจะเป็นผมหรือเป็นใครก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่ทหารมาปกครองและทหารเป็นเครื่องมือของรัฐบาลมาโดยตลอดทุกรัฐบาลที่ผ่านมาคนบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์กล่าวครับเมื่อถามว่าในการประชุมสภากลาโหมเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าเรื่องการปฏิรูปกองทัพหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกว่าการปฏิรูปกองทัพตอนนี้เป็นระยะที่2แล้วมีการเน้นย้ำว่าต้องการลดขนาดกองทัพปรับให้มีความทันสมัยมากขึ้นแต่ปัญหาคือระบบงบประมาณไม่เพียงพอเมื่อลดคนก็ต้องเอาเครื่องมือเอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนเอายุทโธปกรณ์ใหม่เข้ามาเพื่อลดการซ่อมอุปกรณ์เก่าๆที่ใช้มาหลายสิบปีซึ่งก็ต้องดูแลตรงนี้ด้วยจะได้เดินหน้าไปสู่การลดกำลังได้เมื่อถามว่าวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะครับเจอผบ.เหล่าทัพเนี่ยฝากอะไรไว้ไหมเป็นห่วงอะไรหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ต้องฝากแต่บอกให้ทุกคนเตรียมข้อมูลให้เพียงพอเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารของรัฐบาลใหม่เพราะตนไม่ได้ขัดแย้งกับใครอยู่แล้วอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้ก็อธิบายให้เขาฟังกันให้เกียรติซึ่งกันและกันก็แล้วกัน
ค่ะทีนี้หลังจากการประชุมสภากลาโหมเสร็จนะคะทางรองโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะก็มีการออกมาแถลงข่าวด้วยโดยพันเอกจิตนาถปุณโณทกนะคะรองโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะก็แถลงภายหลังการประชุมบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพเนี่ยไปดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างของกระทรวงกลาโหมนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็นำไปสู่การมีโครงสร้างอัตราการจัดหน่วยที่มีขนาดกระทัดรัดอย่างสมดุลมีจำนวนกำลังพลที่เหมาะสมรวมทั้งมียุทโธปกรณ์เทคโนโลยีที่เพียงพอและทันสมัย สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรองรับภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบตลอดจนพิจารณาปรับลดยุบเลิกหน่วยที่มีความซ้ำซ้อนหรือหมดความจำเป็นด้วยนะคะรวมทั้งก็ให้มีกิจกรรมความร่วมมือต่างๆด้วยทั้งการฝึกร่วมผสมการเดินทางเยือนของผู้บังคับบัญชาระดับสูงการเข้าร่วมประชุมหารือระดับทวิภาคีพหุภาคีรวมทั้งการจัดทำ MOU ในด้านต่างๆด้วยและพลเอกประยุทธ์ก็มีการเน้นย้ำและก็กำชับนะคะหน่วยฝึกทหารใหม่ให้ปฏิบัติตามระเบียบแล้วก็หลักสูตรการฝึกทหารใหม่อย่างเคร่งครัดกรณีมีการลงทัณฑ์ทหารที่กระทำผิดวินัยจะต้องเป็นไปตามพรบว่าด้วยวินัยทหารพ.ศ. 2476 ระเบียบข้อบังคับของทางราชการและแบบธรรมเนียมทหารเท่านั้นทีนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าในที่ประชุมสภากลาโหมเมื่อวานเนี่ยทางผบ.ตร.บิ๊กเด่นนะคะได้มีการรายงานแผนรักษาความสงบเรียบร้อยอาคารรัฐสภาและพื้นที่โดยรอบในช่วงของการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกด้วยมองข้ามช็อตไปแล้วเตรียมแผนไว้แล้วนะคะโดยคาดการณ์กันว่าวันนั้นเนี่ยน่าจะมีมวลชนมาชุมนุมเพื่อกดดันให้สววุฒิสภาเลือกแคนดิเดตนายกที่ตัวเองสนับสนุนโดยจะมีการจัดพื้นที่เอาไว้รองรับนะคะซึ่งก็เป็นแผนเดิมที่มีอยู่แล้วแต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามข้อมูลข่าวสารในขณะนั้นด้วยก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถรับมือเรื่องนี้ได้ก็เตรียมการเอาไว้ค่ะ
ครับว่ากันว่าที่ผบ.เหล่าทัพคนใหม่น่าจะเป็นยุคของตท.24 เตรียมทหารรุ่น 24 นะครับอย่างตัวเต็งผบ.ทบ.เนี่ยตอนนี้ก็มีชื่อของบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทาซึ่งตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกอยู่ส่วนผบ.สส.หรือว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยตอนนี้มี2ชื่อที่เด่นออกมาก็คือบิ๊กอ๊อฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีแล้วก็บิ๊กจ่อยพลเอกธิติชัยเทียนทองนี่ก็เตรียมทหาร 24 เหมือนกันส่วนนะครับใครที่จะมาเป็นผบ.ตร.ณตอนนี้ก็มีชื่อของบิ๊กรอยแล้วก็บิ๊กต่อนะครับทั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์และก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเดี๋ยวรอดูว่าในท้ายที่สุดแล้วชื่อจะออกที่ใคร
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต่อยอดกันเลยนะคะว่าโผทหารเกี่ยวโยงกับรัฐบาลใหม่ยังไงกันบ้างพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากม.รังสิตตอนนี้อาจารย์วันวิชิตอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพิภูคุณอรการและก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของการแต่งตั้งยกย้ายโผทหารหรือว่าผบ.เหล่าทัพนะคะให้อาจารย์ช่วยขยายภาพให้ฟังหน่อยว่ามีความสัมพันธ์กับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ เอาครับต้องเข้าใจว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นว่ากองทัพเนี่ยแน่นอนว่าต้องยอมรับในภาวะของการเปลี่ยนผ่านนะครับจากแน่นอนที่เราเห็นว่าสิ่งสำคัญเนี่ย9 ปีที่ผ่านมาการแต่งตั้งยกย้ายในทหารเนี่ยมีความสงบราบรื่นมาตลอดเพราะว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาจาก ผู้บัญชาการทหารบกใช่ไหมครับงั้นการวางคนโครงข่ายต่างๆเนี่ยก็เป็นคนที่มีความใกล้ชิดและรู้จักมักจีกันดีแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยพอเปลี่ยนผ่านเข้าสู่รัฐบาลที่แน่นอนครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลพลเรือนซึ่งคาดกันว่านะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจจะเป็นพลเรือนหรืออย่างที่หลายคนวิเคราะห์ว่าเป็นคุณพิธาแต่นั้นแนวคิดภายใต้การ กำกับดูแลโดยพลเรือนนะครับดูแลกองทัพเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถามว่าทำไมถึงผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่เป็นพลเรือนแล้วกำกับกระทรวงกลาโหมก่อนหน้านี้ก็มีทั้งคุณชวนหลีกภัยคุณสมัครสุนทรเวชคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากพลเรือน นะครับผมคิดว่ากองทัพก็โอเคยอมรับในกติกาปฏิบัติตามนโยบายแต่ที่ทั้งนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะ มันจะนำไปสู่ความ smooth หรือการทำงานร่วมกันหรือไม่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาสิ่งสำคัญเนี่ยที่จะต้อง มาถกคิดกันแลกเปลี่ยนกันก็คือเรื่องการจัดสรรงบประมาณนะครับของการใช้เรื่องของงบประมาณกลาโหมในการพัฒนาเนี่ยจะเกิดความคุ้มค่าหรือตัดทอนอะไรต่างๆนะครับในการเสริมขีดนะความสามารถของกองทัพจะเป็นอย่างไรสิ่งสำคัญเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฝ่ายการเมืองมากำกับมาดูแลกระทรวงกลาโหมปัญหาที่จะเกิดในเบื้องต้นเนี่ยหลายคนจะชอบมักวิเคราะห์กันคือการไปยุ่งหรือการแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายแต่ผมเรียนคุณพิภูกับคุณอรกาอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากการที่
อืม ค่ะ
กระทรวงกลาโหมเนี่ยมีพรบนะครับกระทรวงกลาโหมปี 2551 เนี่ยในเรื่องว่าเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยซึ่งว่าเป็นการลดช่องว่างแล้วก็เป็นการป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองซึ่งเขาจะเรียกว่ามีคณะกรรมการสภากรรมการกลั่นกรองนะกลาโหมในการแต่งตั้งโยกย้ายในฐานระดับสูงซึ่งก็จะมีผบ.เหล่าทัพโดยตำแหน่งนะครับผบ.ทบ.ทรทอนะครับ ผมผู้จัดการทหารสูงสุดนะครับปลัดกระทรวงกลาโหมในส่วนการเมืองก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือ และนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีทั้งหมด7คนดังนั้น
ค่ะ อืม
ถ้ารายชื่อเนี่ยในการเสนอวางว่าที่แคนดิเดตว่าที่ผบ.เหล่าทัพเนี่ยถ้าจะต้องโหวตกันจริงๆเนี่ยยังไงก็ไม่ชนะในส่วนของข้าราชการประจำนะครับที่จะวางไว้นั้นฝ่ายการเมืองจะมีโอกาสที่จะไปล้วงลูกเนี่ยได้น้อยมากนอกจากว่าเป็นการพูดคุยเรื่องความเหมาะสมบางตำแหน่งจริงๆที่จะฝ่ายกองทัพอาจจะถอยได้นะครับ
ฮะทีนี้สิ่งที่ผมสงสัยครับอาจารย์วันวิชิตเรื่องนี้จำได้ว่าเราเคยคุยกันมาแล้วก็คือเรื่องของไทม์ไลน์ตามหลักการเนี่ยมันควรจะได้รัฐบาลใหม่ก่อนแล้วถึงจะเข้าสู่ฤดูโยกย้ายถูกต้องไหมครับแต่ณตอนนี้เมื่อมีความไม่ชัดเจนว่าในท้ายที่สุดแล้วจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ไทม์ไลน์มันจะคาบเกี่ยวกันการที่รัฐบาลรักษาการเข้ามาเรียกว่าวางตัวผู้สืบทอดตำแหน่งผบ.เหล่าทัพต่างๆนานาบรรดาน้องรักของพลเอกประยุทธ์ต่างๆนานาแบบนี้เนี่ยมันมีความเหมาะสมแค่ไหนและสุดท้ายถ้าวางไว้แล้วปรากฏรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วเปลี่ยนไม่เป็นไปตามนั้นเพราะไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันอาจารย์มองว่ามันจะเกิดปัญหาไหมครับ
ครับ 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 แน่นอนครับว่าจะมีการตั้งคำถามเรื่องความเหมาะสมเรื่องมารยาทนะครับว่าโดยปกติคุณพิภูคุณอรการคือถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็จะปล่อยให้ฝ่ายข้าราชการประจำทำรายชื่อขึ้นมาตัวเองก็คงจะไม่ คือแน่นอนครับถ้าไปทิศทางเดียวฝ่ายการเมืองก็จะเสมือนว่าไม่ได้แทรกแซงอะไรก็ยืนตามไปตรงนั้นแต่ถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาผู้มีอำนาจใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะเห็นชื่อเห็นต่างกันแล้วแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกมีพรบกลาโหมเนี่ยอย่างน้อยต่อให้เห็นต่างเห็นค้านกันยังไงเนี่ยเสียงที่มากกว่าเนี่ยนะครับมันก็นำไปสู่ว่าก็คือยึดรายชื่อตามที่เสนอ ยกเว้นว่าตัวบุคคลที่ถูกเสนอเนี่ยขาดความเหมาะสมหรือมีทัศนคติการแสดงออกทำให้เกิดความกระทบกระเทือนกระทั่งเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ถ้าอย่างที่คุณวิภูถามเนี่ยไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวจริงๆนะครับช่วงกรกฎาคมหรือต้นสิงหาคมเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยการประชุมนะครับที่ผ่านมาเรื่องการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพเนี่ยจะทำกลางๆราวเดือนสิงหาหรือปลายหรือบางครั้งเนี่ยนะครับกว่าจะประกาศรายชื่อแต่งตั้งออกมาเนี่ยก็ปลายเดือนกรกฎาคมกันยายนก็เคยมีนะครับช่วงวันท้ายๆเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็บอกเอ้ยเวลาไทม์ไลน์แบบนี้จะเป็นโอกาสของรัฐบาลชุดใหม่ใช่ไหมครับที่เขาจะมีโอกาสแต่งตั้งโยกย้ายวางไว้หรือเปล่าแต่ที่ทั้งนั้นผมเรียนทั้งสองท่านอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าผมคิดว่ารายชื่อหรือแคนดิเดตที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะหยิบชื่อใครมาเนี่ยก็ล้วนมีความเกาะเกี่ยวหรือทำงานสนองหรือรับใช้ใกล้ชิดนะครับในขั้วนะครับรัฐบาลเก่าหรือรู้จักมักจีพลเอกประยุทธ์มาแล้วทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้มีคุณสมบัตินะครับก็มีความเหมาะสมก็เติบโตมาตามไทม์ไลน์ตามระบบอาวุโสของรุ่นนะครับอย่างที่คุณพิภูคุณอรการเกิดมาสักครู่เนี่ยอย่างในส่วนกองทัพบกซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญมากที่สุดหลายคนจับตามองใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นยุคเปลี่ยนผ่านนะยุคสิ้นสุดของยุคเตรียมทหารรุ่น
ค่ะ
22 ซึ่งจะเกษียณกันหมดนะครับก็จะมี เป็นถัดมาสู่ยุคเตรียมทหารรุ่นที่ 23 นะครับก็พลเอกเจริญชัย ขิมเภานะครับตอนนี้เป็นรองผู้บัญชาการทหารบกก็จะขึ้นคาดว่าจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ผู้ช่วยอีกท่านก็พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างก็เป็นรุ่นเดียวกันรุ่น
ค่ะ
23 นะครับก็จะขึ้นเหมือนกันซึ่ง
อืม ค่ะ
ความน่าสนใจมันเป็นอย่างนี้ฮะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเหลืออายุราชการเพียงปีเดียว
ครับ
นะครับงั้นถ้าฝ่ายการเมืองรอได้เนี่ยก็ไปรอจัดนะครับรูปแบบทัพอะไรต่างๆเนี่ยแถวกำลังพลอะไรใหม่ก็ว่ากันปีหน้านะครับเพราะซึ่งปีนี้อาจจะเป็นลักษณะการทิ้งทวนหรือคำสั่งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่า ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าจะพยายามจะวิเคราะห์ว่ามันก็มีผลต่อการที่การ จัดวางขุนพลนะครับในเรื่อง ในตำแหน่งแห่งหนต่างๆเพราะสิ่งสำคัญเนี่ย 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพเองกองทัพบกโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยพยายามจะควบคุมไม่ให้เกิดการ อัตราในเกินเกิดอัตราในผลเฟ้อจนเกินไป หลายๆตำแหน่งเกิดการเกษียณคาตำแหน่งนะครับบางท่านนะเกษียณในตำแหน่งสำคัญพลตรีพลโทนะครับแล้วก็พลเอกทั้งที่ผ่านมาและคุณพิภูคุณอรการเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับทหารเนี่ยนะครับทหารก็จะมีการปูนบำเหน็จในช่วง6เดือนหรือ1ปีสุดท้ายให้ตำแหน่งที่สูงขึ้นในตำแหน่งที่อาจจะเรียกว่าตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
พิเศษที่ไม่ค่อยสำคัญถูกไหมครับ
ให้เกษียณสวยๆ ครับ
ให้เกษียณสวยๆแต่ครั้งนี้เราจะเห็นว่าจะมีการเกษียณคาตำแหน่งในตำแหน่งสำคัญสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะว่าทำให้มีคุณค่านะครับทำงานจนวันสุดท้ายของอายุราชการเนี่ยอย่างในกองทัพบกเราเห็นผมเห็นยกตัวอย่างให้เห็นอย่าง3ตำแหน่งที่ว่าจะต้องเกษียณคาตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับเป็นตำแหน่งระดับพลโทเนี่ยซึ่งถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ดำรงตำแหน่ง
ครับ
เราเนี่ยก็จะ6เดือนสุดท้ายหรือปีสุดท้ายก็จะให้พลเอกหรือขยับขยายไปโตที่อื่นอย่างเช่นตำแหน่งแม่ทัพภาคที่3เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเจ้ากรมพลาธิการทหารบกเนี่ยทั้ง3ตำแหน่งพลโทนะครับแต่ว่าทั้ง3 ท่านจะเกษียณใน30กันยายนนี้นั่นหมายความว่า
ครับ
รัฐเองกองทัพเองไม่ต้องไป จ่ายเสียเงินนะครับเพิ่มนะครับเงินพิเศษเงินสำหรับคนที่จะได้รับปูนบำเหน็จที่สูงขึ้นเนี่ยคือพูดง่ายๆมีการควบคุมนะครับคุมกำเนิดการเกิดอัตราในพลใหม่ก็จะพูดง่ายๆว่าจะลดน้อยลงในอนาคตนะครับ
อืม อืมอืม
สิ่งสำคัญเนี่ยคือการวางตัวขุนพลในอนาคตนะครับว่า
ครับ
ถ้าในล่อห้าเสือกองทัพบกคุณพิภูคุณอรการครับว่าโอเคแหละ ผู้บัญชาการทหารบกคงหนีไม่พ้นนะว่าพลเอกเจริญชัยหินเทา
ครับ
นะครับหรือ โอกาสถัดไปก็จะเป็นพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างซึ่งเกษียณพร้อมกันแล้วท่านเป็นรุ่นเดียวกันเตรียมทหารรุ่น23แต่แคนดิเดตที่เหลือที่จะขึ้นมาผมคาดเป็นอย่างนี้นะครับว่าแม่ทัพภาคที่1นะครับพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์เนี่ยนะครับท่านมีอายุราชการเป็นเตรียมทหารรุ่น26นะครับอายุราชการถึงปี
ครับ
2570 นะครับก็ถ้าขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็โอกาสเปิดใสเลยนะครับ
อืม ครับ
3ปีนะครับซึ่งแน่นอนว่าธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยก็จะมองว่าคนที่คุมสาย ตำแหน่งกำลังรบมาก่อนนะครับจะมีโอกาสเติบโตเป็นระดับสูงสุดระดับหนึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยพูดง่ายๆว่ามีโอกาสเป็นผู้บัญชาการทหารบกมากกว่าฝ่าย
ครับ
ค่ะค่ะ
อำนวยการนะครับฝ่ายอำนวยการเนี่ยก็จะมีตำแหน่งเสนาธิการทหารบกซึ่งท่านเตรียมทหาร24ครับแต่เกษียณ70ซึ่งผมว่าจะขยับขยายเนี่ยไม่น่าจะไปอยู่ในกองทัพบกในอนาคตอาจจะไปอยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่คุณพิภูบอกว่าเป็นพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีกับพลเอกทิติชัยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พลเอกทรงวิทย์เนี่ยโอกาสจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีเป็นไปได้สูงมากนะครับส่วน
อืมค่ะ
พลเอกทิติชัยเทียนทองเนี่ยผมมองงี้ครับว่าท่านทั้งสองคนเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันแต่พูดง่ายๆว่าเกษียณ 2568 แต่ผมมองว่าพลเอกทิติชัยเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกขยับ ไปสู่ตำแหน่งเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือเลขาสมช
อืม
ผมพูดมาอีกตำแหน่งหนึ่งครับเลขาสมชเนี่ยเป็นตำแหน่งในการที่พูดง่ายๆเป็นการแก้ปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายภายในกองทัพ
ครับ
คือเกือบ1ทศวรรษนะครับว่าตั้งแต่1ตุลา58เนี่ยจนถึง66เนี่ย คุณวิภูกรการครับเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมาจากนายพลเนี่ยนะครับจากกองบัญชาการกองทัพไทยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองทัพบกเนี่ย5 คนละ
ครับ
นะครับ คือ8 ปีเนี่ย 5 คน
ช่วงหลังเนี่ยเป็นหมดเลย ครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วแต่ผมคิดว่านี่เป็นคำสั่งทิ้งทวนสุดท้ายหรือเปล่าว่าเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติน่ามาจากกองทัพเพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้ลงตัวการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
ถูกไหมครับก็อาจจะว่าเสนาธิการทหารนะครับที่จะมาแทนในอนาคตก็อาจจะมาจากกองทัพบกหรือจะโตไปในหน่วยก็ได้ ส่วนพลเอกทรงวิทย์เนี่ยท่านก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างสูงเพราะว่าท่านจบนักเรียนนายร้อย VMI พอศักยภาพชื่อเสียงกิตติศักดิ์ในพอๆกับโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์
ครับ
นะครับนั่นก็ถามว่ากระบวนทัศน์วิธีมุมมองเนี่ยจะมีความเป็นสากลอะไรเนี่ยเป็นทหารอาชีพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงนะคะว่าเรื่องนโยบายอะค่ะนโยบายเรื่องของการปฏิรูปกองทัพอะไรต่างๆมีผลด้วยไหมคะกับโผทหารหรือว่าการแต่งตั้งโยกย้ายในรอบนี้ค่ะ
ครับ มีผลครับว่ารูปแบบต่างๆเนี่ยที่หลายคนว่าวิเคราะห์ว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งเปล่าเพราะว่าในเรื่องของอย่างเช่นนโยบายของพรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับว่าจะเรื่องรณรงค์การยกเลิกการเกณฑ์ทหารแต่บังคับเนี่ยกลายเป็นการเกณฑ์ทหารแบบระบบสมัครใจแบบ
ค่ะ
100% เนี่ยกองทัพทำล่วงหน้าไปแล้วนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีอัตราของผู้สมัครเข้ามาระบบเป็นทหารแบบการเกณฑ์แบบสมัครใจเนี่ย สัดส่วนทุกปีเพิ่มขึ้นนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปไอ้ตรงนี้เราเห็นทิศทางว่า นโยบายในเรื่องตรงนี้มันมาบรรจบกันได้ ถูกไหมครับผมคิดว่ามันไปกันได้และขณะเดียวกันรูปแบบการฝึกอะไรต่างๆเนี่ย คือกองทัพจะมีขนาดเล็กลงอย่างมีนัยยะสำคัญเพราะสังเกตสิครับว่าบทบาทของการในอนาคตเนี่ยกองทัพไทยหรือ พวกในประเทศเพื่อนบ้านหรือกลุ่มชาติมหาอำนาจเนี่ยจะมีแนวโน้มของการทำกิจกรรมการฝึกซ้อมร่วมรบ นะครับคือการใช้กำลังที่มีขนาดย่อมไม่ต้องมีขนาดใหญ่มากนะครับการฝึกซ้อมร่วมรบเนี่ยคือการแลกเปลี่ยนทักษะนั่นเท่ากับว่าการที่มีกองทัพขนาดใหญ่มันจะไม่มีความจำเป็นในเรื่องของการจัดใช้หรือการเอางบประมาณไป support ตรงนี้นะครับนั่นเท่ากับว่ากองทัพต้องเปลี่ยนรูปแบบนะครับในการฝึกนะครับในการที่เรียนรู้เทคโนโลยีหรืออะไรคือหลักนิยมใหม่ของทางทหารเนี่ยเรื่อยๆนั่นเท่ากับกองทัพเนี่ยจะถูกอะไรคือพูดง่ายๆว่าเขาควบคุม องค์วัฒนธรรมองค์กรตนเองเนี่ย ที่สมัยก่อนมองว่าถ้าใหญ่จนเกินไปก็จะกระชับพื้นที่กระชับขนาดตัวเองลดลงซึ่งอาจจะไม่กระทบต่อวิธีคิดของความต้องการของฝ่ายการเมืองที่จะเข้าไปจัดการนะครับกับกองทัพผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาของกันและกัน
ครับ
ครับ
ฮะแต่มันเคยมีคำคำหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าใครพูดไว้แต่คิดว่าน่าจะเป็นฟากฝั่งก้าวไกลหรือเปล่าที่บอกว่าประเทศไทยมีนายพลมากเกินไปแล้วก็มีขนาดกองทัพที่ใหญ่เกินความจำเป็นเรื่องนี้มันจะกระทบต่อการทำงานร่วมกันในอนาคตไหมครับ
ครับครับ ครับ ผมอย่างที่ผมเรียนคุณ พิภูกับคุณอรการเบื้องต้นเนี่ยกองทัพก็ควบคุมกำเนิดนายพลแบบค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหมฮะว่าไม่ให้เป็นการปูนบำเหน็จแบบว่าเป็นนายพลที่เฟ้อจนล้นกองทัพเดินชนกันเนี่ยก็จะค่อยๆยุบตำแหน่งบางตำแหน่งไปพูดง่ายๆว่าตำแหน่งที่ไม่จำเป็นตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลงไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วปรากฏอย่างนี้ครับว่าคุณพิภูอรการคือถ้าสมมติว่าไปดูการผลิตนายทหารใหม่นะครับคือกองทัพเนี่ยพยายามควบคุมบกเรืออากาศเนี่ยการรับนายทหารใหม่หลังเหตุการณ์พฤษภา35เนี่ย อัตราสัดส่วนไม่ได้เยอะนะครับเหมือนช่วง 40-50 ปีก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแน่นอนมันเกี่ยวข้องสงครามชายแดนสงครามเรื่องลัทธิอุดมการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องผลิตนายทหารสัญญาบัตรออกไปประจำในพื้นที่เปราะบางแต่หลังๆพอมีเหตุการณ์ทางการเมืองแล้วก็ มีการเรียกร้องให้กองทัพมีการปฏิรูปองค์กรตัวเองกองทัพก็คือตระหนักถึงความรู้สึกตรงนี้การควบคุมการผลิตนายทหารใหม่ออกมาจึงไม่เยอะนั่นก็เป็นไปว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นว่าจำนวนนายพลเนี่ยภายใน10
ครับ
ปีเนี่ยจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
ภายใน 10 ปีนี้นะ
นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันใจความต้องการให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมอย่างโดยเร็วจากฝ่ายการเมืองซึ่งตรงนี้อาจจะมองภาพที่ไม่ตรงกันนะ
ครับ
ค่ะก็จะมาสอดคล้องกับเรื่องเกษียณคาตำแหน่งที่อาจารย์พูดเมื่อช่วงต้นรายการด้วย
ครับ
ครับ
นะคะเอาละค่ะอาจารย์ด้วยเวลาจริงๆนะคะวันนี้พอเห็นภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของโผทหารที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองด้วยขอบพระคุณอาจารย์วันวิชิตนะคะที่เข้าสายกับเรา
ครับ
ครับขอบพระคุณ
วันนี้ค่ะ
มีโอกาสเชิญใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ